ช่วยชีวิตน้องบอง
เรามาช่วยชีวิตน้องบองกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแยกต้นนี้นะคะ ที่เขาออกกิ่งก้านสาขาเต็มไปหมดเลย
แล้วก็เขี่ยน้องบองออกมา เพราะน้องบองมีหนาม
โอ้เขียนได้อย่างนี้เลยเหรอ
แล้วก็คีบ
นี่คือตะเกียบ
ใช่ คีบน้องบองมาวาง
ตะเกียบธรรมชาติ
แล้วก็กดดินรอบๆ ให้มันกระชับกับน้อง แล้วก็ดินโรยๆ เดี๋ยวน้องก็โต วางไว้
นู่นเต็มเลย
ครับ
วิธีผสมดิน
แล้วก็เอาดินใหม่มา
ดินใหม่ที่มีอะไรบ้างอะ
มีแกบ
แกบ ขุยมะพร้าว
ที่ไก่หมักอยู่ในปุ๋ยหมักอยู่แล้ว ครับ แล้วเราก็ไปเอาอันนี้มา
มีดินหินอีกนะคะ ดินหินมาผสม
เพื่อให้มันระบายน้ำ
ต้นจะชอบแบบร่วนซุยใช่ไหม
ใช่ แต่ก็ต้องมีอาหารให้มันด้วย ก็เอาดินมาใส่ แล้วก็เอาน้องบองมา ชึบ ตั้ง กด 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 ดินใส่ เอาไปวาง
เย้